พร้อมแล้ว กราบ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตามมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาละหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิลาปาลินิพุโตปิ ปาจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกตาปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคลตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังกุตัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกาลังกะโลมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมนต์ท่านนัดบอกบุพกรบุพกิจ
ขออนุญาตนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุพกรสี่อย่างคือ 1. ปัดกวาดโรงอุโบสถได้กระทำแล้วขอรับ 2. การตามประทีปก็นี่เป็นเวลากลางวันจึงไม่จำเป็นต้องตามประทีปขอรับ 3. การเตรียมน้ำใช้น้ำฉันได้เตรียมแล้วขอรับ 4. การปูลาดอาสนะได้ปูลาดอาสนะแล้วขอรับ บุพกรสี่อย่างได้เสร็จสิ้นดีแล้วขอรับ บุพกิจมีห้าอย่างคือ 1. การนำฉันทะ การนำฉันทะของภิกษุไม่มีขอรับ 2. การนำปาริสุทธิ การนำปาริสุทธิของภิกษุผู้ควรนำมาไม่มีขอรับ 3. การบอกฤดู ก็ฤดูอุโบสถในพระศาสนานี้มี3ฤดูคือ 1. เหมันตฤดูฤดูหนาวมี8อุโบสถ 2. คิมหันตฤดูฤดูร้อนมี8อุโบสถ 3. วัสสานฤดูฤดูฝนมี7อุโบสถกับ1ปวารณา ก็อุโบสถนี้เป็นของเหมันตฤดูฤดูหนาว อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่5ล่วงไปแล้ว4อุโบสถ ยังไม่มา อีก3อุโบสถ 4. การนับจำนวนภิกษุ ก็ในอาวาสนี้มีภิกษุ3รูปจึงพึงแสดงปาริสุทธิขอรับ 5. การให้โอวาทแก่ภิกษุณีผู้มาขอ ก็ภิกษุณีไม่มีจึงไม่ต้องให้โอวาทขอรับ บุพกิจ5อย่างเหล่านี้เสร็จดีแล้วขอรับ องค์แห่งปัตตกละ4อย่างคือ 1. ต้องเป็นวันอุโบสถ ก็วันนี้เป็นวันอุโบสถแรม15ค่ำเดือน2ขอรับ 2. มีภิกษุสมควรแก่การทำสังฆอุโบสถขอรับ 3. ภิกษุในอาวาสนี้ไม่มีสภาคบัติขอรับ 4. บุคคลผู้ต้องห้ามไม่มีปรากฏในหัตถบาทนี้ขอรับ องค์แห่งปัตตกละความพร้อมพรั่งสมบูรณ์ดีแล้วขอรับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุเม อายสมันตา อัจจุโปสโธ ปันนรโส ยะถายสมันตานังปัตตะกลัง มะยังอัญญมัญญังปาริสุทธิอุโปสถัง กะเลยามะ ปริสุทโธอาหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเรทะ ปริสุทโธอาหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเรทะ ปริสุทโธอาหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเลทะ
ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรถะ ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรถะ ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรถะ
ปริสุทโธอหังภันเตปริสุทโธติมังทาเลถะปริสุทโธอหังภันเตปริสุทโธติมังทาเลถะปริสุทโธอหังภันเตปริสุทโธติมังทาเรถะ สาธุสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ